ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม The Moon แล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า The Darkness เปิดเรื่องมาที่เพื่อนซี้สองครอบครัว ที่ต่างก็พาลูกๆเนี่ยมาตั้งแคมป์ที่ทะเลทรายแห่งหนึ่ง ขณะที่แอนดริวลูกชายแกรี่ จะเดินออกสำรวจที่หุบเขา เขาก็ได้ชวนสเตฟและก็ไมเคิลไปด้วย ซึ่งสเตฟเธอก็เล่าว่าไมค์น้องชายของเธอเนี่ยไม่เหมือนเด็กทั่วไป เขาไม่เคยกลัวอะไรแบบที่เด็กๆเขากลัวกันแอนดริวก็มอบนาฬิกาเขาให้กับไมค์เพราะเห็นหนูน้อยเนี่ยมองอยู่นาน จากนั้นเขาและก็สเตฟก็แยกตัวกันไป ปีนสำรวจบนหน้าผา ไมค์ก็เลยขอนั่งรออยู่ที่เดิม แต่แล้วนาฬิกาเนี่ยก็ร่วงหลุดมือ จังหวะที่ไมค์เนี่ยเดินไปเก็บ พื้นดินตรงนั้นเนี่ยก็เกิดทรุดตัวลง ไมค์เนี่ยก็เลยร่วงลงไปใต้พื้นดินนั้นเพียงลำพัง ใต้หลุมนั้นไมค์เนี่ยก็เจอกับก้อนหินหลายก้อน ที่มีสัญลักษณ์แปลกๆวาดไว้อยู่ และหนังเนี่ยก็ตัดมาที่ไมค์ที่สามารถเดินออกมาจากใต้ดินนั้น และก็กลับมาหาพ่อแม่ได้อย่างปลอดภัย เช้าวันต่อมาปีเตอร์และก็บอนนี่สะดุ้งตื่น เพราะเสียงหมาของเจฟเพื่อนบ้านเนี่ยเห่าไม่หยุด รวมถึงเสียงทะเลาะกันของสองพี่น้อง ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้ว หลังจากกลับมาบ้านไมค์ก็มีอาการแปลกๆยิ่งกว่าเดิม เขาชอบนั่งจ้องกำแพงอย่างเหม่อลอย เมื่อแม่เขาเนี่ยมาดุว่าอย่าเปิดน้ำทิ้งไว้ เขากลับตอบว่าเจนนี่เป็นคนทำ เธอเป็นเพื่อนใหม่ของผมอยู่ในกำแพงนั่น บอนนี่ก็ยังคงไม่รู้สึกแปลกใจอะไร เพราะลูกชายคนนี้มีพฤติกรรมแปลกๆอยู่แล้วติดแค่อย่างเดียวที่ห้องครัวของเธอเนี่ยมีกลิ่นเหม็นเน่าอะไรก็ไม่รู้ ที่บริษัทของปีเตอร์ เขาเป็นสถาปนิกชื่อดัง เจ้านายเขาเนี่ยแนะนำให้รู้จักกับแซมมี่สาวสวย เธอเพิ่งเข้ามาเป็นพนักงานใหม่ของทีมเขา ตกเย็นเมื่อกลับมาถึงบ้าน บรอนนี่เนี่ยก็ใช้ให้เขาเอาผักไปต้มน้ำแกงให้หน่อย ปีเตอร์อารมณ์เสียเล็กน้อย เพราะงานที่บริษัทก็เหนื่อยแทบตายอยู่แล้ว กลับมาบ้านเนี่ยก็ยังโดนเมียใช้งานต่อ แล้วก็ไม่ได้หยุดพักเลย ดึกคืนนั้นบอนนี่ก็แอบได้ยินปีเตอร์คุยโทรศัพท์กับใครบางคนว่าเขาเนี่ยคงปลีกตัวไปร่วมงานไม่ได้หรอก ตัดภาพมาที่สเตฟขณะที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่ เธอก็ได้ยินเสียงของหล่น แต่เมื่อเปิดม่านมาดูก็ไม่เจอใคร อีกทั้งเธอก็ยังพบข้อความอะไรบางอย่างเขียนไว้ที่กระจก และนั่นนะก็ทำให้เธอโมโหมาก คิดว่าเป็นฝีมือของน้องชายเธอ สเตฟก็เลยรีบเข้าไปถามไมค์ถึงห้องว่าเป็นฝีมือนายใช่ไหม แต่ไมค์เนี่ยก็โวยวายแล้วก็บอกว่าเจนนี่เนี่ยเป็นคนทำ สองพี่น้องเนี่ยก็เลยทะเลาะกันหนักขึ้น ถึงขั้นขยุมหัวกันเมื่อแม่ได้ยินเสียงทะเลาะกันก็เลยรีบเข้ามาแยกทั้งคู่ ก่อนที่เธอจะไล่ให้สเตฟเนี่ยกลับเข้าห้องไป แม่เนี่ยค่อนข้างที่จะ spoil ลูกชายเอามากๆ และก็ตามใจเขาทุกอย่าง จากนั้นพ่อเนี่ยก็เข้ามาดูลูกสาวว่ายุมหัวน้องทำไม สเตฟก็เลยตอบกลับด้วยความน้อยใจและก็ปนโมโหว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงได้เข้าข้างน้องมากขนาดนั้น พ่อก็เห็นอยู่ว่าสิ่งที่น้องทำเนี่ยมันหลอนมากขึ้นทุกที แต่พ่อแม่ก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กลางดึกคืนนั้นสเตฟสะดุ้งตัวตื่นขึ้นเพราะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเนี่ยเข้ามาที่ห้องของเธอ ซึ่งแน่นอนว่าเธอเนี่ยคิดว่าเป็นน้องชายนั่นแหละแต่เมื่อลุกขึ้นมาดูก็ไม่เจอกับใครเธอก็เลยไปที่ห้องครัวเพื่อหานมดื่มแต่แล้วเธอก็เห็นเงาอะไรบางอย่างจากความมืด รุ่งเช้าปีเตอร์เนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะหมาเนี่ยเห่าไม่หยุด เขาพบว่าสเตฟเข้ามานอนกับเขาด้วยสเตฟบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยเธอได้ยินเสียงแปลกๆน่ากลัวน่ากลัวในห้องก็เลยขอมานอนด้วยฝากพ่อกับแม่เนี่ยบอกน้องด้วยว่าอย่าเข้ามาในห้องหนูอีกเมื่อคืนไม้เนี่ยเข้ามาแถมก็ทิ้งรอยมือเลอะๆไว้เต็มไปหมด หลังจากที่ปีเตอร์เนี่ยไปทำงานบอนนี่ก็พบว่าเตียงของสเตฟมีรอยมือดำๆเปื้อนอยู่ ดึกคืนนั้นเมื่อสเตฟกลับมาบ้านเธอก็รีบวิ่งขึ้นห้องเหมือนเดิม บอนนี่เนี่ยก็ตามขึ้นมาดูจนรู้ว่าลูกสาวเนี่ยเป็นโรคคลั่งผอมเธอกินข้าวแล้วก็มาล้วงคอออกหมดสเตฟเนี่ยก็เลยโมโหมากที่แม่เนี่ยแอบดูพฤติกรรมของเธอ เมื่อปีเตอร์กลับมาถึงบ้านเขาก็พบว่ามีอีกาดำมาเกาะอยู่ที่รั้วบ้านก็เลยไล่มันไปจากนั้นเสียงทะเลาะกันของสองแม่ลูกก็ทำให้เขาเนี่ยต้องรีบเข้าบ้านมาดูแม่กำลังโดนลูกสาวเนี่ยขยุมหัวอย่างหนักจนพ่อต้องรีบเข้าไปห้ามทัพก่อนทั้งสองเนี่ยจะพาลูกสาวเข้ามารับการรักษาทุกอย่างเนี่ยจะต้องผ่านไปได้ด้วยดีวันต่อมาบอนนี่เนี่ยก็เอาไม้มาฝากให้แม่เธอช่วยดูเพราะเธออยากใช้ชีวิตอยู่กับสเตฟสองคนแต่แล้วไม้เนี่ยก็ทำให้ยายเจอดีเข้าเริ่มจากก๊อกน้ำเปิดเองขณะที่เขาเนี่ยเดินเข้าห้องไปกับแมวของยายทันใดนั้นงูตัวใหญ่เนี่ยก็โผล่ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะกินข้าวและนั่นทำให้ยายเนี่ยตกใจมากเสียงร้องของแมวทำให้ยายรีบเข้ามาดูในห้องแต่แล้วยายเนี่ยก็ช็อกหนักกว่าเดิมเมื่อพบว่าไม้กำลังพยายามจะฆ่าแมวของเธอคุณหมอก็เลยรายงานเหตุการณ์ให้กับปีเตอร์และก็บอนนี่รู้แต่ปีเตอร์เนี่ยก็ไม่เชื่อว่าลูกชายจะมีพฤติกรรมโหดร้ายขนาดนั้นหลังจากนั้นบอนนี่ก็เจอเหตุการณ์แปลกๆกับตัวเองอยู่ๆแจกันเนี่ยก็ล้มลงเธอเห็นกองผ้าห่มที่อยู่ที่พื้นก็นึกว่าเป็นไม้ที่ชอบเล่นซ่อนหาแบบนี้กับเธอแต่เมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆผ้าห่มเนี่ยก็ยุบตัวและก็แฟบลงจนเธอเนี่ยตกใจเสียงเตือนไฟไหม้เนี่ยก็ดังขึ้นไม้พยายามจะเผาบ้านตัวเองปีเตอร์กลับมาบ้านด้วยความโกรธเขาพยายามจะเรียกตัวไม้เนี่ยลงมาคุยลูกเนี่ยต้องเรียนรู้ว่าทำแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้องแต่บอนนี่เธอก็ยังเข้าข้างลูกชายไม่อยากให้ลูกเนี่ยโดนดุ และนั่นก็ทำให้ปีเตอร์เนี่ยโมโหมากขึ้นเขาบอกกับเมียว่าเรื่องอื่นของลูกเนี่ยรับได้หมดแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันล้ำเส้นเกินไปแล้วเขากำลังทำตัวเป็นตัวอันตรายทำไมคุณถึงมองไม่ออกสักทีอะดึกคืนนั้นปีเตอร์เนี่ยมีปัญหากับงานออกแบบโปรเจกต์ยักษ์ของเขาเขาก็เลยโทรหาแซมมี่เพื่อขอให้เธอเนี่ยอยู่ช่วยแก้งานกับเขาหน่อยจากนั้นเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากหน้าบ้านและก็หลังบ้านแต่เมื่อได้ไปดูเนี่ยก็ไม่เจอกับใครจู่ๆทีวีในบ้านเนี่ยก็เปิดเองเสียงดังลั่นจนเขาเนี่ยเริ่มรู้สึกแปลกๆด้านไมค์ขณะที่เขานั่งเล่นอยู่คนเดียวก็เหมือนว่าเขาเนี่ยได้รับคำสั่งอะไรบางอย่างจากเจนนี่ ภาพก็ตัดไปที่บอนนี่ขณะที่เธอกำลังแช่น้ำอยู่เสียงดังบางอย่างก็ทำให้เธอตกใจกลัว รุ่งเช้าเธอรีบคุยกับปีเตอร์เธอคิดว่าในบ้านเราเนี่ยมีอะไรแปลกๆอยู่ ทั้งเรื่องเสียงแปลกๆนั่นทั้งเรื่องกลิ่นเหม็น และก็เรื่องที่ไม้ที่หยิบไม้ขีดไฟเนี่ยถึงได้ยังไงทั้งๆที่เธอเนี่ยเก็บไว้บนชั้นเหนือตู้เย็นไปแล้วแต่ปีเตอร์เนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระมันไม่มีอะไรหรอกที่ไม้มีพฤติกรรมแปลกๆเนี่ยก็เป็นเพราะว่าอาการออทิสติกที่เพิ่งแสดงออกมาเท่านั้นเอง และต่อมาบอนนี่ก็เริ่มสืบหาข้อมูลจากสิ่งแปลกๆที่เธอเจอจนพบว่าอาจจะเป็นปีศาจที่สืบทอดมาจากเผ่าอินเดียนโบราณเธอส่งเมลเรื่องนี้ไปให้ปีเตอร์ช่วยดูด้วยเรื่องราวของเด็กออทิสติกที่สามารถสื่อพิเศษกับวิญญาณได้และเรื่องพวกนี้ก็ทำเขาเครียดจนส่งผลกระทบกับงานหัวหน้าเนี่ยก็เข้ามาดูและก็พูดกดดันแบบอ้อมๆให้เขาเนี่ยโชว์ฝีมือที่แท้จริงออกมาตอนนี้ performance ทีมนายเนี่ยลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ดึกคืนนั้นปีเตอร์และก็บอนนี่ออกไปดินเนอร์กับไซมอนหัวหน้าเขาซึ่งเมียของไซมอนเนี่ยก็ได้เล่าให้ฟังว่าเธอเข้าสัมมนาเกี่ยวกับจิตวิญญาณของอารยธรรมโบราณโดยคนที่พูดเธอเนี่ยเป็นร่างทรงที่มีชื่อเสียงมากบอนนี่รู้สึกสนใจเพราะเธอคิดว่าร่างทรงอาจจะเป็นทางออกของปัญหาที่เธอกำลังเผชิญอยู่ก็ได้แต่ปีเตอร์ก็รีบขัดจังหวะขึ้นเขาก็รีบดึงตัวบอนนี่เนี่ยกลับบ้านเพราะเขาเนี่ยไม่เชื่อเรื่องงมงาย ด้านสเตฟเธออยู่กับไม้ตามลำพังซึ่งไม้เนี่ยก็คุยสนุกกับเจนนี่และก็เหมือนว่ามีแผนจะทำอะไรบางอย่างอีกแล้วเมื่อบอนนี่กลับมาถึงบ้านเธอก็พบว่าไม้เนี่ยเลือดไหลออกจากปากซึ่งไม้เนี่ยก็พูดแค่ว่าดาวสีฟ้าถูกปิดแล้วและนั่นทำให้พ่อกับแม่เนี่ยงงมากว่าลูกเนี่ยพูดเรื่องอะไรตอนนี้ปีเตอร์เริ่มยอมรับแล้วว่าลูกเขาเนี่ยมีอาการแปลกๆจริงกลางดึกคืนนั้นบอนนี่เนี่ยสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเสียงประหลาดเมื่อเธอเดินมาดูเนี่ยก็พบว่าไม้นั่งนับเลขวนไปวนมา เมื่อเธอเข้าไปถามลูกว่าทำอะไรอยู่ลูกชายก็ตอบมาว่ากำลังคุยกับคนบนฟ้าพวกเขาชวนเราไปอยู่ด้วยบอนนี่เนี่ยก็เลยถามต่อว่าคนที่อยู่บนฟ้าเนี่ยพวกเขาอยู่ไหน ไมค์ก็ตอบกลับว่าข้างหลังแม่ไง เสียงกรี๊ดก็ทำให้ปีเตอร์เนี่ยสะดุ้งตื่นเมื่อวิ่งมาดูก็พบว่าหมาของเจฟเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามากัดสตีฟลูกสาวแล้วโดยที่ไมค์เนี่ยยืนดูพี่สาวอยู่เฉยๆบอนนี่เนี่ยก็นั่งทบทวนกับตัวเองว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงในเมื่อเธอเนี่ยล็อกประตูหน้าต่างทุกบานแล้วและไมค์เนี่ยก็อยู่ในห้องสเตฟด้วยตอนนั้นแต่ปีเตอร์ก็ยังคิดว่ากลอนเนี่ยอาจจะเสียเขาเนี่ยจะรีบเปลี่ยนให้ไมค์ก็เลยเก็บเอาหินที่เขาเจอใต้ดินเนี่ยมาเรียงเป็นวงพิธีซึ่งสัญลักษณ์บนหินเนี่ยก็คือตัวแทนของสัตว์ต่างๆได้แก่อีกาหมาป่างูควายและโคโยตี้ ขณะที่ปีเตอร์มาเอางานที่บริษัทกลับไปทำที่บ้านเขาก็เจอกับไซมอนโดยบังเอิญโดยเขาเนี่ยบอกไซมอนตามตรงว่าเขาคงต้องขอลางานเพื่อไปจัดการเรื่องของลูกๆที่ตอนนี้มันแย่มากๆไซมอนเนี่ยก็เลยตัดสินใจเล่าความจริงให้ฟัง วันนั้นที่เขาเนี่ยด่าเวนดี้เมียของเขาว่าเรื่องภูตผีเนี่ยเป็นเรื่องไร้สาระ ความจริงก็คือเขากลัวโดนหัวเราะเยาะ แต่เมื่อไม่นานมานี้ลูกน้อยของเขาเนี่ยป่วยหนัก โดยที่หาสาเหตุไม่ได้ ไม่ว่าจะหาหมอมากี่ที่ก็ตาม จนเขาเนี่ยคิดว่าอาจจะเสียลูกคนนี้ไป แต่แล้วเมื่อเขาเนี่ยได้รู้จักกับผู้หญิงร่างทรงคนนี้ เธอก็เลยแนะนำวิธีรักษาให้ ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำตามที่เธอบอกอย่างละเอียด จนลูกเขาเนี่ยหายดี เขาก็เลยแนะนำให้บอนนี่โทรหาเวนดี้เพื่อหาทางแก้ไขซะ ปีเตอร์กลับมาดูคลิปที่บอนนี่เคยส่งให้เขา แล้วก็พบว่าชนเผ่าโบราณได้ทำพิธีปลุกปีศาจขึ้นมา ให้จัดการกับผู้คนโดยการฆ่าบ้าง ทำให้หายตัวไปบ้าง ตายอย่างทรมานบ้าง แต่แล้วเนี่ยก็ได้มีคนทำพิธีสะกดวิญญาณร้ายไว้ ในหินที่วางเรียงเป็นวง และปีศาจจะได้รับการปลดปล่อยก็ต่อเมื่อมีคนเก็บหินเหล่านี้มา ซึ่งคนที่เก็บหินเหล่านี้มาเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เจอกับหายนะทั้งสิ้น หรือว่าก็อาจจะหันมาตีกันเองจนตาย ทางแก้เนี่ยก็คือต้องให้คนที่ไร้ความกลัวต่อปีศาจนำหินไปวางที่เดิม ตอนนี้ไมค์เนี่ยก็เริ่มสื่อสารกับเจนนี่ได้มากขึ้นแล้ว ปีศาจร้ายเนี่ยมันพุ่งเข้ามาเล่นงานสเตฟถึงห้องนอน และมันเนี่ยก็ป้ายรอยมืดไว้ทั่วผนังห้อง รวมถึงบนตัวเธอด้วย ขณะนั้นบอนนี่เนี่ยกำลังใส่หูฟัง และก็ดูรูปที่ถ่ายตอนไปเที่ยวจนเธอเนี่ยได้เจอกับอะไรบางอย่างที่มันเนี่ยแปลกๆ ส่วนปีเตอร์เนี่ยก็รีบวิ่งเข้าไปหาลูก ซึ่งสเตฟกำลังตกอยู่ในอาการตกใจกลัว และเขาเนี่ยก็พบว่าไมค์ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำที่ผนังห้องเนี่ยเต็มไปด้วยภาพวาดสีเลือด ปีเตอร์ก็เลยรีบพาทุกคนเนี่ยออกมานอนที่โรงแรม เขาคงทนนอนที่บ้านไม่ไหวอีกแล้ว และต่อมารุ่งเช้าบอนนี่ก็แวะไปหาเวนดี้จนเธอเนี่ยได้เบอร์ติดต่อของหญิงร่างทรงมา หญิงคนนั้นชื่อว่าเทเรซาเธอมาพร้อมกับกลอเรียหลานสาวของเธอ เทเรซาเนี่ยก็เริ่มพูดถึงเผ่าอินเดียนโบราณที่ขังปีศาจเอาไว้ ซึ่งตอนนี้มีคนนำปีศาจร้ายเนี่ยกลับมา พวกมันอยู่ในรูปของสัตว์ ตอนนี้พวกมันเนี่ยกำลังตามล่าอย่างเต็มกำลัง และก็จะไม่หยุดหากพวกมันเนี่ยยังไม่ชนะ เทเรซาเนี่ยก็เริ่มทำพิธีขับไล่วิญญาณร้าย ระหว่างทำพิธีปีศาจเนี่ยก็เล่นงานขัดขวางเทเรซาไม่ให้เธอเนี่ยล้างวิญญาณได้ แต่ว่าเทเรซาและก็คลอเดียก็ยังคงสู้กับพวกวิญญาณชั่วร้ายนี้ พิธีขับไล่ก็ยังคงดำเนินต่อด้วยความดุเดือด แต่แล้วปีเตอร์เนี่ยก็สังเกตเห็นว่าไม้เนี่ยหายตัวไป เขาก็เลยเข้าไปตามหาลูกในห้อง และตอนนี้ปีศาจเนี่ยมันก็สร้างภาพมายาให้เห็นว่า เขากลับไปที่หน้าผาที่เดิม พวกมันกำลังจะเอาตัวไม้ไป ปีเตอร์เนี่ยก็ต่อรองกับพวกมัน เพื่อจะให้เอาตัวเขาเนี่ยไปแทน เขาสั่งให้ไม้ออกจากห้องนี้ไป แล้วก็อย่าหันหลังกลับมาอีก ขณะนั้นบอนนี่ก็พยายามจะทุบประตูอยู่หน้าห้อง เพื่อที่จะเข้าไปช่วยลูกแล้วก็ผัว จู่ๆไม้เนี่ยก็หันมาพูดกับพ่อ ผมน่ะไม่กลัวหรอกครับพ่อ และไม้เนี่ยก็ได้วางก้อนหิน เรียงเป็นวงครบดังเดิม ปีศาจเนี่ยก็ได้กรีดร้องเสียงดัง ก่อนที่มันเนี่ยจะหายวับไปกับตา และสุดท้ายครอบครัวเขาก็กลับมา happy อีกครั้ง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับหนังเรื่องนี้ ต้องบอกว่าตัวหนังนะฮะมันมีฉากหลอนหรือว่าน่ากลัวเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ มันออกแนวเดิมๆ คือมันมากับความมืด มากับเสียงอะไรแบบนั้นแหละ ส่วนบรรยากาศเนี่ยมันก็ยังไม่ถึงขีดของความหลอนสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านเนื้อเรื่องนะครับ ช่วงต้นเนี่ยก็พอเข้าใจว่าเป็นการปูพื้น ให้เราเห็นที่มาที่ไปของอาถรรพ์นะครับ แต่ประเด็นก็คือเหมือนกับช่วงกลางๆเรื่องเนี่ยมันอาจจะใส่ฉากหลอนๆเข้ามา เพื่อให้เวลาของหนังเนี่ยมันครบชั่วโมงกว่าๆเพื่อที่ช่วงสุดท้ายเนี่ยมันจะได้มีแบบซีนไล่ผีอะไรเงี้ยเออเยอะๆหน่อย ว่าง่ายๆนะครับก็คือตอนกลางเนี่ยมันน่ากลัว แต่ถ้าว่ากันในแง่ของเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ และสุดท้ายแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไป สามเปอร์เซ็นต์ส่วนคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี นะฮะได้ไป สี่จุดห้า คะแนน และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไป